สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหรียญ Siam Channel นะครับวันนี้นะครับเหรียญสยามจะมาพูดถึงในเรื่องของเหรียญนะครับสิบบาทสองพศนี้นะครับดูให้ดีมีราคามากกว่าหน้าเหรียญนะครับเพื่อนๆครับหลายคนไม่เข้าใจก็นำไปใช้นะครับในราคาสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาชี้จุดสำคัญนะครับว่าจุดไหนที่ทำให้มีราคาแพงนั่นเองครับ เพื่อนๆสังเกตดูเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับเป็นเหรียญสิบบาทรุ่นเก่าสองเหรียญนี้ต้องบอกว่าเก็บมากรวยมากครับ ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับเห็นเป็นรอยแตกๆแบบนี้หลายคนเข้าใจว่าเป็นเหรียญชำรุดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับรอยแตกๆตรงนี้เกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์หรือขบวนการผลิตนั่นเองครับมีการผิดพลาดเข้ามานะครับสังเกตดูให้ดีครับนี่คือเหรียญสิบบาทนะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับนี่เห็นไหมครับจะมีรอยโค้งแบบนี้นะครับซึ่งนะครับเป็นรอย slope แบบนี้นั้นนี่คือเกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์เพื่อนๆระวังนิดนึงนะครับระวังเขาจะกลับด้านเหรียญด้านในสามารถกลับได้นะครับคือเอาด้านก้อยนะฮะวัดอรุณนั้นกลับมาด้านหน้านะครับแล้วทำให้ตัวหนังสือนั้นผิดพลาดไปนั้นระวังให้ดีครับส่วนใหญ่เป็นเหรียญที่ถอดแล้วก็เอามาเข้ามาใหม่นะฮะแล้วก็มาทำใหม่นั่นเองครับเป็นปลอมแปลงครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับทำไมผมถึงบอกว่าเก็บมากรวยมากครับเหรียญแท้ดูอย่างไรครับเหรียญแท้ก็คือดูบริเวณนี้ครับถ้าเกิดว่ามีการผ่าบริเวณนี้นั้นอาจจะโดนทำมานะครับแต่ถ้าเป็นเรียบๆแบบนี้ดูสวยงามแบบนี้นั่นคือเหรียญที่แท้จริงครับแบบนี้ครับแต่พอพลิกด้านหลังกลับมาครับเพื่อนๆครับด้านหลังนั้นดูสวยงามมากครับสังเกตดูสิครับปีนี้เป็นปีอะไรครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับด้านหลังเป็นวัดอรุณมีคำว่าประเทศไทยทุกอย่างถูกต้องและนั่งบอกราคาคือสิบบาทครับแต่สิ่งที่สังเกตดูให้ดีนะครับนี่คือหนึ่งในการเกิดขึ้นนะครับจากจำนวนหนึ่งร้อยล้านเหรียญครับแต่ว่าเกิดขึ้นได้จริงๆครับเหรียญแบบนี้มีราคานะครับหากท่านนำไปใช้ในท้องตลาดนั้นก็จะมีราคาเพียงแค่นะครับสิบบาทเท่านั้นเองครับแต่ถ้าท่านไปขายให้นักสะสมนั้นจะมีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปแพงกว่านะครับ หลายร้อยเท่านะครับมาดูกันครับจุดที่ทำให้มีราคาคือบริเวณนี้ครับบริเวณนี้นั้นคือเนื้อของนิกเกิลนั้นนะครับอ่านะครับทะลุเข้ามาที่ในส่วนของนะครับอ่าแม่น้ำเจ้าพระยานะครับหรือว่าเนื้อทองเหลืองนั่นเองครับจึงทำให้เหรียญนี้นั้นดูแปลกนะครับทำให้เป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมเขาซื้อหากันราคาขั้นต่ำก็ไปที่สองร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับในส่วนของเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้ครับมาดูในส่วนของเหรียญที่สองเช่นกันครับเพื่อนๆครับสังเกตดูให้ดีหลายคนเข้าใจเช่นกันครับว่านี่คือเหรียญที่ชำรุดหรือเหรียญแตกหรือเปล่านะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเหมือนกันมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชมีคำว่ารัชกาลที่เก้าเหมือนกันครับเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกเพื่อนๆว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจำนวนมากครับแต่หลายคนไม่สังเกตดูบริเวณนี้ด้านหน้านั้นจะมีในส่วนของเนื้อทองเหลืองนั้นเกินออกมาสังเกตดูสิครับ นี่ครับมีเนื้อทองเหลืองนั้นเกินออกมาแบบนี้ขอบนั้นจะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าบล็อกขยื่นครับพอบล็อกขยื่นแล้วทำให้เกิดขึ้นแบบนี้และดูสวยงามครับแต่สิ่งที่น่าแปลกใจนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจนั้นอยู่ด้านหลังครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับมีคำว่าประเทศไทยเหมือนกันมีคำว่าอพศเหมือนกันสิบบาทเหมือนกันนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านั้นผลิตออกมาไม่น้อยครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพันเหรียญครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเหรียญนี้นั้นสังเกตดูที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ เพื่อนๆครับดูสิครับดูสวยงามและโดดเด่นครับหายากครับเหรียญนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นเนื้อของนิกเกิลนั้นวิ่งเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองทำให้แม่น้ำเจ้าพระยาจากสีทองเป็นสีเงินนั่นเองครับอยู่ระหว่างนี้นะครับเหรียญแบบนี้มีลักษณะราคาขั้นต่ำอยู่ที่ห้าร้อยไปถึง หนึ่งพัน บาทครับถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับขึ้นอยู่กับการตกลงขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนั่นเองครับหากเจอลักษณะแบบนี้ถ้าท่านเอานำไปใช้ในชีวิตประจำวันไปซื้อของในตลาดต่างๆนั้นก็จะมีราคาเพียงแค่สิบบาทครับแต่ถ้าท่านนำไปขายให้กลุ่มนักสะสมนั้นเหรียญนี้จะมีราคาแพงกว่าหลายร้อยเท่าเลยทีเดียวนะครับนี่คือเหรียญที่ทางช่องเหรียญสยามนะครับหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับหากเจอลักษณะแบบนี้อย่ารีบไปใช้นะครับเพราะว่ามีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมนั่นเองครับเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้กับช่องเหรียญสยามด้วยนะครับฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆขอให้มีความสุขสวัสดีครับ